สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ขนหัวลุก ทรีดี ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เสนอตอน กระสือ ความเดิม หลังจากที่ชาวบ้านได้ได้เข้ามาช่วยตาพันกับเด็กๆ ตาพันก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่พบเจอให้ชาวบ้านฟัง และก็บอกว่าตนเองไม่สามารถที่จะปราบกระสือตัวนี้ได้ วันรุ่งขึ้น ตาพันแกจึงเดินไปอีกหมู่บ้านเพื่อไปหาบุคคลคนหนึ่ง พอแกเดินทางมาถึงอีกหมู่บ้าน แกก็ได้พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งนอนอยู่ที่บนแคร่ใต้ต้นไม้ คนนี้ชื่อนัท เป็นลูกชายของลุงมั่น ซึ่งเป็นบุคคลที่ตาพันกำลังตามหาอยู่ ระหว่างที่รอลุงมั่นอยู่นั้น ก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบกับนัท สักพักหนึ่ง ลุงมั่นก็เดินกลับมาจากทุ่งนาลุงมั่นกับตาพันก็ได้ทักทายกัน และตาพันแกก็ได้เล่าเรื่องราวที่ได้ไปพบเจอเมื่อคืนให้กับลุงมั่นฟัง พอคุยกันได้ไม่นาน ลุงมั่นแกก็ได้เดินไปกับตาพันพอมาถึงหมู่บ้านตาพัน ตาพันก็เรียกสองมาเล่าเหตุการณ์ให้กับลุงมั่นฟังอีกครั้งหนึ่ง สองอยากจะไปกับตาพันกับลุงมั่น แต่ตาพันก็ได้ห้าม เพราะว่ามันอันตรายมากๆ พอตกค่ำ ตาพันกับลุงมั่นก็ได้เดินทางออกไปทุ่งนาไปยังจุดบริเวณที่กระสือมันชอบมาณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไกลออกไปประมาณห้ากิโล ระหว่างนั้นเอง ตาพันกับลุงมั่นก็เดินทางมาเรื่อยๆ พอเดินใกล้จะถึงชายป่าอีกฟากของหมู่บ้าน ตาพันก็ชี้ให้ลุงมั่นดูเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่าง สิ่งที่ตาพันชี้ให้ลุงมั่นดูนั่นก็คือ กระสือ ซึ่งกำลังลอยไป ยังบริเวณท้ายป่าอีกฟากของหมู่บ้าน โดยไม่รอช้า ทั้งสองก็ได้ประทับปืน เพื่อเตรียมยิงกระสือตนนั้น แต่เมื่อยิงออกไปก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้ พอกระสือมันไม่เป็นอะไร มันก็เข้าเพื่อที่จะจู่โจมคนทั้งสอง แต่ตาพันก็ไหวพริบดีและฟาดกระสือไปด้วยปืนทีหนึ่ง เมื่อเห็นว่า ปืนไม่สามารถทำอะไรได้ ตาพันกับลุงมั่นจึงบริกรรมคาถาขึ้น กระสือพอจะเข้าโจมตีทั้งสอง ก็มีโล่ป้องกันไว้ ทำให้มันไม่สามารถ ที่จะเข้าโจมตีตาพันกับลุงมั่นได้เลย ในระหว่างนั้นเอง ก็มีผีปอบซึ่งกำลังหากินอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่จาก จุดนั้นมันกำลังซุ่มดูทั้งสามคนอยู่ ไม่นาน ลุงมั่น ก็รีบที่จะกำจัดกระสือตนนี้ มันโดนทำร้ายเข้าอย่างจังและร่วงลงกับพื้น แต่กระสือมันก็ยังพอมีพลังชีวิต เพื่อที่จะหนีไปได้อยู่ โดยที่ลุงมั่นกับตาพัน ก็ไม่ได้คิดที่จะตามไปซ้ำกระสือตนนี้ ระหว่างนั้นเอง ผีปอบที่ซุ่มดูอยู่มันก็เริ่มเคลื่อนไหว มันได้มาดักหน้ากระสือไว้ ทำให้กระสือ ไม่กล้าที่จะเดินทางต่อไป ปอบตนนี้มันบอกว่ามันต้องการพลังชีวิตของกระสือตนนี้ ซึ่งกระสือมันก็ไม่ยอมทำให้เกิดการต่อสู้กัน แต่กระสือมันก็สู้ผีปอบไม่ได้ ผีปอบตนนี้มันจึงรีบจู่โจมเข้าไปคว้าคอกระสือไว้ ทำให้กระสือดิ้นไม่หลุด จากนั้นเจ้าผีปอบก็ได้ดูดพลังชีวิตของกระสือตนนี้ ด้วยพลังที่มันเยอะขึ้นทำให้ผีปอบตนนี้เกิดอาการทุรนทุราย แต่มันก็ยังสามารถควบคุมพลังได้ และมันก็ได้ร่างใหม่มา ตาพันกับลุงมั่นที่กำลังคุยกันอยู่ ก็ถึงกับประหลาดใจ และรู้ว่าสิ่งชั่วร้ายกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับในตอนที่สอง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ